สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในเรื่องจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะกับครูนะคะครูสุจิตราไหมเต็มนะคะ ตัวชี้วัดของวันนี้ที่เราเรียนนะคะก็คือระบุจำนวนที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆที่สมาชิกในแต่ละกลุ่มที่ซ้ำมีสองรูปนะคะในตัวชี้วัดที่คอ สองจุดหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ สาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปความสัมพันธ์ของจำนวนและแบบรูปของจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละสิบและลดลงทีละหนึ่งทีละสิบนะคะ นักเรียนพิจารณาแถบรูปบน สภาพสไลด์นี้นะคะนักเรียนดูนะคะจำนวนแรกคือห้าสิบ ถัดมานะคะทางขวาก็สี่สิบ สามสิบและยี่สิบนะคะนักเรียนดูจำนวนทั้งหมดนี้นะจำนวนห้าสิบ เหลือสี่สิบเหลือสามสิบและยี่สิบแสดงว่าจำนวนนับทางขวามือกับจำนวนนับทางซ้ายมือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ อ่า ลด ลดลงทีละสิบนะคะจำนวนถัดไปจากยี่สิบก็ต้องต้องเป็นเท่าไหร่คะ สิบนะคะเพราะเหตุใด เพราะว่า เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละอะไรคะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสิบดังนั้นต่อจากยี่สิบจึงเป็นยี่สิบลบสิบนะคะก็เหลือเท่ากับ สิบ นะคะนี้แบบรูปกับความสัมพันธ์ของการลดลงทีละสิบนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราว่าเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจำนวนถัดไปจากเจ็ดสิบเก้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะแปดสิบนะคะเพราะเหตุใดเพราะเป็นการรูปแบบของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะทีละหนึ่งนะคะจากเจ็ดสิบเก้า จึงเป็นเจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดสิบนะรูปแบบอันนี้รูปแบบที่สองเป็นการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเมื่อกี้เป็นการลดลงทีละสิบนะคะ นะคะเราเรียกว่าแบบรูปนะคะต่อไปให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะแล้วเปิดหนังสือหน้า แบบฝึกหัดนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่านักเรียนเปิดเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ อืมนักเรียนดู อย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะบางคนเดี๋ยวไม่เข้าใจนะ ไปเขียนตัวเลขไม่ใช่นะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาบอกเขาเขียนรูปมาให้เรา เราก็ต้องทำรูปดูก่อน ข้อหนึ่ง มีกี่รูปคะ ข้อหนึ่ง รูปแรกมีสาม ถัดมาเป็นสี่ จากสี่เป็นห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวาดรูปวงกลมเพิ่มเท่าไหร่ อ่า นะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นนะ อ่า จากสามมาสี่ จากสี่มาห้า จากห้าก็ต้องวาดเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ หก มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ ส่วนข้อสอง อ่า ทีละสิบ นักเรียนดู รูปแรกเขาวาดมาสิบ รูปที่สอง ยี่สิบ รูปที่สาม สามสิบ รูปที่สี่ สี่สิบ รูปที่ห้า นักเรียนวาดเพิ่มขึ้นเองนะคะ ตาม ตามรูปเขาเลยนะคะ ตามหนังสือเลย ต่อมาข้อที่สาม มีจำนวนเท่าไหร่คะ สิบสอง จากสิบสอง ถัดไป สิบเอ็ด จากสิบเอ็ด เหลือสิบ จากสิบ เหลือเท่าไหร่ วาดรูปนะคะ วาดเป็นรูปกลมๆนะ ตามเขา ข้อที่สี่ เพิ่มทีละ อ่ะ ลูกดู มีอยู่ด้วยกันเท่าไหร่ รูปแรก ห้าสิบ ลดเหลือ สี่สิบ สามสิบ เอ้ย จาก หกสิบ ใช่ไหมคะ เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ เหลือ สี่สิบ สี่สิบ เหลือ สาม นักเรียนต้องวาดอีกเท่าไหร่ อ่า วาดลงไปเลยนะคะ วาดภาพนะคะ ไม่ได้ใส่ตัวเลขนะคะ วาดภาพตามเขานะคะ อ่า มาดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า ไม่ใช่เขียนตัวเลขอย่างเดียวนะ นักเรียนต้องเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือ หรือลดลง นักเรียน นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ จำนวน สิบหก จาก สิบหก เป็น ยี่สิบหก จาก ยี่สิบหก เป็น สามสิบหก จาก สามสิบหก เป็น สี่สิบหก จาก สี่สิบหก เป็น ห้าสิบหก เขาถามว่าเป็นแบบรูปของความสัมพันธ์แบบใด นักเรียนต้องเขียนว่า เป็นแบบใดคะ จาก ยี่สิบ เอ้ย จาก สิบหก เป็น ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบหก นักเรียนต้องเขียนว่าเพิ่มขึ้นทีละ ทีละเท่าไหร่คะ จาก สิบหก เป็น ยี่สิบหก อ่า เพิ่มขึ้น ต้องเขียนคำว่า เพิ่มขึ้นทีละ สิบ ถ้าข้อไหนลดลงลดลงทีละเท่าไหร่เขียนด้วยนะคะ ลดลงทีละหนึ่งหรือลดลงทีละห้าหรือลดลงทีละสิบต้องเขียนด้วยนะคะให้เขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละข้อที่นักเรียนดูนะคะว่ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่จะลดลงลดลงเท่าไหร่ต้องเขียนด้วยนะคะเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะแล้วจำนวนตัวเลขต่อท้าย นะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะส่วนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เรียนดูก่อน หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็บอกว่าจากแบบรูปที่กำหนดเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม เขาข้อหนึ่งเขาให้มาจำนวนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปสองจำนวนคือจำนวนไหนคะสิบแปดแล้วเป็น สิบเก้า ยี่สิบนี่คือตัวอย่างนะทำได้เลยนะคะ อ่าทีนี้มาดูแบบทดสอบหน้าหนึ่งร้อยสามสิบ อ่าหน้าแบบทดสอบนักเรียนดูอย่าเพิ่งทำ เพราะบางคนทำมาผิดไม่อ่านคำสั่ง เขียนอย่างเดียว นะคะข้อหนึ่งเขาให้ลูกเขียนเป็นตัวเลขไทยดูจำนวนอ่านจำนวนแล้วเขียนเป็นตัวเลขไทย ข้อที่สองเขาให้เขียนเป็นตัวหนังสือจำนวนนั้นนะครูไม่อ่านให้ฟังนะเนี่ยดูเอาเองแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะข้อที่สองข้อที่สาม ให้เขียนในรูปกระจายเราเรียนแล้วนะคะหลักสิบหลักหน่วยเนาะกระจายออกมานะคะข้อที่สามเขียนในรูปกระจาย ส่วนข้อสองใหญ่ นะคะเขาบอกว่า เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนสี่สิบแปดเขาขีดเส้นใต้ที่หลักไหน ขีดเส้นใต้ที่เลขสี่ สี่อยู่ในหลักอะไรล่ะ ลูกก็เขียนจำนวนนั้นเข้าไป เข้าใจไหมคะ อ่านะคะเข้าใจนะข้อสองเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนแปดสิบสี่ เขาขีดเส้นใต้ที่เลขสี่ สี่อยู่ในหลักอะไรก็มีค่าเท่าไหร่ใส่ลงไป ข้อที่สามจำนวนที่มีห้าอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วย คือจำนวนใด เขียนจำนวนเต็มลงไปนะคะ ข้อที่สี่ เขากระจายเจ็ดสิบบวกหนึ่งนี่เขียนในรูปกระจายให้นักเรียนเขียนเป็นจำนวนเต็มคือจำนวนเท่าไหร่ ข้อที่ห้า สี่สิบสอง ห้าสิบสอง หกสิบสอง เจ็ดสิบสอง จำนวนที่หายไปคือเลขอะไรใส่ลงไปแล้วไปเก้าสิบสอง ข้อที่หกก็เหมือนกันนะคะ ข้อที่เจ็ดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนกันนะคะเหมือนกัน นะดูตัวเลขที่หายไปนะคะ ส่วนข้อที่เก้าเขาบอกว่านักเรียนดูข้อที่เก้าจำนวนที่อยู่ระหว่างหกสิบเก้ากับเจ็ดสิบสองน่ะคือจำนวนอะไรสองจำนวนใส่ลงไป ส่วนข้อที่สิบ เขาถามว่าจำนวนที่มากกว่าสามสิบเจ็ดแต่น้อยกว่าสี่สิบ มีสองจำนวนมากกว่าสามสิบเจ็ดแต่น้อยกว่าสี่สิบคือจำนวนอะไรใส่ลงไปด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สามใหญ่ให้ลูกเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก ส่วนข้อที่สี่ใหญ่ ให้ลูกเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหา น้อย อ่า แค่นี้เองนะคะนะนักเรียนทำได้นะคะทำให้เสร็จนะคะทำให้เสร็จเลยอย่าข้อเอาไว้มากๆเวลาคุณครูให้มาส่งนักเรียนจะได้ไม่ต้องกูลีกูจอไม่ตาลีตาเหลือกอดหลับอดนอนนะคะเพราะมีวิชาอื่นอีกนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องส่งแล้วภายในสิ้นเดือนนี้เนาะนะเดี๋ยวคุณครูเขา จะนัดวันให้นะคะวันนี้ก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ